การเมืองในประเทศเพื่อนบ้านอย่างเมียนมาเมื่อวานนี้ก็คือการเลือกตั้งทั่วไป ซึ่งเป็นการเลือกตั้งครั้งที่สองหลังจากหยุดระบบการปกครองโดยระบอบทหารนะคะซึ่งเกิดขึ้นมาต่อเนื่องจนถึงปี สองพันสิบเอ็ด และได้มีการเลือกตั้งครั้งแรกค่ะสำหรับการเลือกตั้งครั้งที่สองที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ก็ได้เห็นคนออกไปใช้สิทธิ์ออกเสียงกันอย่างมากทีเดียวและคาดว่าอองซานซูจีก็จะนำพรรค เอ็น แอล ดี ชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้ไปแบบสบายๆนะคะแต่ก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าประชาคมโลกก็คงจะจับตามองบทบาทของอองซานซูจีในฐานะที่ต้องดูแลสถานการณ์เกี่ยวข้องกับวิกฤตเรื่องคนโรฮิงญาด้วยติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
กลุ่มผู้สนับสนุนพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือ เอ็น แอล ดี ของอองซานซูจีที่ปรึกษาแห่งรัฐเมียนมา รวมตัวเฉลิมฉลองบริเวณที่ทำการพรรคหลังปิดคูหาเลือกตั้งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โฆษกพรรค เอ็น แอล ดี ระบุว่าพรรคจะได้คะแนนเสียงมากกว่าการเลือกตั้งปี สองพันสิบห้า ขณะที่สื่อต่างประเทศมองว่าแม้ชัยชนะจะตกเป็นของพรรค เอ็น แอล ดี แต่เสียงที่ได้อาจจะไม่มากเท่ากับในอดีต อย่างไรก็ดีการประกาศผลอย่างเป็นทางการและการแต่งตั้งประธานาธิบดีคาดว่าจะเกิดขึ้นในต้นปีหน้า สภาผู้แทนราษฎรเมียนมามี สี่ร้อยสี่สิบ เสียง และสภาชาติพันธุ์มี หนึ่งร้อยหกสิบแปด เสียง โดยรัฐธรรมนูญกำหนดโควต้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งสองสภาเป็นของกองทัพ แม้มีความพยายามผลักดันให้แก้ไขรัฐธรรมนูญแต่ไม่สำเร็จ ผู้เชี่ยวชาญด้านการเมืองเมียนมา มองผลการเลือกตั้งเมียนมาที่จะเกิดขึ้นได้สามทาง หนึ่ง พรรค เอ็น แอล ดี ได้เป็นรัฐบาลเสียงข้างมาก สอง หากไม่สามารถได้เสียงข้างมาก พรรค เอ็น แอล ดี จะจับมือกับพรรคเล็กเพื่อตั้งรัฐบาลผสม และทางเลือกที่สามที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น คือพรรคสหภาพเพื่อเอกภาพและการพัฒนาหรือพรรค ยู เอส ดี พี ของกองทัพ ชิงตั้งรัฐบาลร่วมกับสส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มีอยู่แล้ว
ที่น่าสนใจก็คือว่า เมื่อเลือกตั้งเสร็จจะมีการประชุมสภา แล้วจะมีอยู่ สาม กลุ่มอำนาจที่จะเสนอชื่อแคนดิเดตประธานาธิบดีหนึ่งก็คือสสพลเรือนที่อยู่ในสภาประชาชนสองคือสสพลเรือนที่อยู่ในสภาชนชาติสามคือสสทหารที่ไม่ได้ผ่านจากการไม่ได้ผ่านการเลือกตั้งแต่อยู่ในทั้งสองสภา ในสามกลุ่มนี้ก็จึงทำให้น่าคิดนะครับว่าจะมีการเสนอชื่อใครเป็นแคนดิเดตประธานาธิบดีซึ่งอาจจะเป็นคนนอกก็ได้ที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
แม้การเลือกตั้งครั้งนี้มีแนวโน้มที่อองซานซูจีจะกุมชัยชนะ แต่กลับไม่ได้รับความสนใจจากนานาชาติเท่ากับการเลือกตั้งปี สองพันสิบห้า ที่เธอถูกขนานนามว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งประชาธิปไตย ตลอด ห้า ปีของการดำรงตำแหน่งในฐานะผู้นำสูงสุดเมียนมา ต่างชาติตั้งคำถามถึงการจัดการปัญหาเศรษฐกิจ ความขัดแย้งด้านชาติพันธุ์และปัญหาโรฮิงญา องค์กรสิทธิมนุษยชนประณามการเลือกตั้งครั้งนี้ว่าไม่เป็นธรรม เพราะคณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศยกเลิกจัดเลือกตั้งในพื้นที่ของชนกลุ่มน้อย โดยเฉพาะรัฐยะไข่ด้วยเหตุผลด้านความมั่นคง ขณะที่ชาวโรฮิงญาถูกตัดสิทธิการเลือกตั้งเพราะไม่ถือว่าเป็นพลเมืองมาเป็นเวลานาน แต่ดูเหมือนว่าข้อกังขาเหล่านี้จะไม่ส่งผลกระทบต่อเสียงสนับสนุนในประเทศมากนัก อองซานซูจียังถือว่าเป็นตัวแทนของประชาธิปไตยในเมียนมา และการเลือกตั้งครั้งนี้คล้ายกับการลงประชามติต่อบทบาทผู้นำของเธอ ด้านผู้เชี่ยวชาญประวัติศาสตร์เมียนมา มองอนาคตการเมืองเมียนมาหลังยุคอองซานซูจี
ความ มั่นคงเข้มแข็งของ เอ็น แอล ดี เนี่ยมันไปสัมพันธ์อยู่กับบารมีส่วนบุคคล คือบารมีของดอองซานซูจีเป็นหลักนะครับ ซึ่งในระยะสั้นเนี่ยนะฮะก็คงยังพออาศัยได้ แต่ถ้าสมมติว่าจะดูโพสต์ดอองซานซูจีไปแล้วเนี่ยทำอย่างไรล่ะจึงจะทำให้การเมืองมันอยู่ในสภาพของการถ่วงดุลอำนาจ
อองซานซูจีให้คำมั่นสัญญาจะเดินหน้าเพื่อประชาธิปไตยที่เข้มแข็งขึ้น ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญเมียนมาศึกษาตั้งคำถามถึงมุมมองประชาธิปไตยในเมียนมา ว่าท้ายที่สุดจะถูกผลักดันให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาและแนวคิดของประชาชน หรือจะหยุดเพียงการถูกใช้เป็นเครื่องมือเพื่อบรรลุเป้าหมายของแต่ละฝ่าย ชลันทรโยธาสมุทร ThaiPBS รายงาน